อุ๋งอิ๋งทำแบบนี้ก่อนเข้าห้องอัดเพลงน้ำตาอีหล่าน้อย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลูกสาวคนเก่ง ลูกสาวคนที่มีความสามารถของบอสโจกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะพูดถึงประเด็นเรื่องเพลงที่บอสโจได้แต่งให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ซึ่งไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะบอสโจได้โพสต์ลง เฟซบุ๊ก ของตนเองนะคะ เกี่ยวกับเนื้อเพลงที่แต่งให้น้องอุ๋งอิ๋ง โดยบอสโจนะคะได้โพสต์ลงไป สาม ครั้ง ครั้งแรกก็เป็นเนื้อเพลงสั้นๆ แต่พอมาครั้งที่สองก็ยาวขึ้น ครั้งที่สามเป็นเนื้อเพลงที่เสร็จสมบูรณ์ค่ะ แล้วบอสโจก็ยังบอกอีกนะคะว่า เพลงที่บอสโจแต่งให้น้องอุ๋งอิ๋งแทบจะไม่ได้แก้อะไรเลย ไม่ต้องเกลาอะไรเลย เพราะแทบจะสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ บอสโจและก็น้องอิ๋งได้ออกซิงเกิลคู่กัน ก็คือเพลงนึ่งข้าวให้พ่อแหน่นะคะ ซึ่งเมื่อเพลงนึ่งข้าวให้พ่อแหน่นะคะ เป็นเพลงน่ารักน่ารักของพ่อลูกได้ปล่อยออกมาทาง YouTube ก็ทำให้คนเข้าไปรับชมกันอย่างล้นหลามค่ะ เรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีมากๆ เนื่องจากเนื้อเพลงนะคะ เป็นเนื้อเพลงน่ารักน่ารักร้องคู่กับลูกนะคะ เป็นจังหวะมันๆสนุกๆ และ เอ็ม วี นะคะ ก็ยังมีน้องอุ๋งอิ๋งและบอสโจแสดง เอ็ม วี เอง และนอกจากนั้นก็ยังมีน้องลำเพลินนะคะ น้องสาวของน้องอุ๋งอิ๋ง ลูกสาวอีกคนของบอสโจค่ะ ร่วมแสดงด้วย และหลังจากนั้นไม่นานนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งก็โดนดราม่าเรื่องบนเวทีค่ะ มีคนเอาน้องอุ๋งอิ๋งไปลอกเลียนแบบในอาการป่วยของน้องนะคะ ซึ่งคนที่ล้อเลียนน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็ได้ออกมาขอโทษทุกฝ่ายทุกคนแล้วนะคะ และสืบเนื่องที่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ โดนดราม่าบอสโจ จึงแต่งเพลงน้ำตาอีหล่าน้อยให้น้องอิ๋งได้ร้องค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ บอสโจและน้องอิ๋งได้ไปเข้าห้องอัดเพลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก่อนเข้าห้องอัดนะคะ ก็มีการซ้อมร้องเพลง โดยมีบอสโจนะคะ เป็นผู้นั่งฟัง แล้วก็ทนายเอก็นั่งฟังไปด้วยค่ะ ซึ่งน้องอิ๋งนะคะ ก็ร้องออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ น้ำเสียงไพเราะมากค่ะ เป็นไปตามที่บอสโจคาดไว้เลย เนื้อเพลงนะคะ ก็เป็นเนื้อเพลงเกี่ยวกับชีวิตน้องอิ๋งเองที่โดนดราม่ามา ก็อาจจะมีความเศร้าเล็กน้อยนะคะ แอดก็อยากให้ทุกคนรอติดตามรับชมรับฟังเพลงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งบอสโจได้ออกมาบอกแล้วว่า เพลงนี้จะถูกปล่อยในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ในเวลา เก้าโมงเช้านะคะ ฝากทุกคนไปติดตามและก็รับชมเพลงนี้กันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนติดตามและคอย support น้องอิงและบอสโจไปเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันกับความน่ารักของน้องอิงในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน